ในดินแดนเขมรสมัยก่อนเมืองพระนคร ศาสนาที่สำคัญที่สุดนั่นคือศาสนาพราหมณ์ซึ่งศาสนาพราหมณ์นี้ได้วางรากฐานลงในเขมรและแผ่ขยายอิทธิพลออกไปอย่างกว้างขวาง ศาสนาพราหมณ์ได้แผ่เข้ามาในเขมรสมัยก่อนเมืองพระนคร โดยพบหลักฐานจากจดหมายเหตุจีนสมัยราชวงศ์สุยซึ่งได้กล่าวถึงเจนละก่อนคศห้าร้อยแปดสิบเก้าว่า ใกล้กับราชธานีภูเขาชื่อหลิงเจียโปโพบนยอดเขามีศาสนสถานซึ่งมีทหารจำนวน หนึ่งพัน คนเฝ้ารักษาเป็นประจำ ศาสนสถานนี้ถวายแด่เทพเจ้าทรงนามว่าโพโตลิ และมีการบูชายันมนุษย์ถวายด้วย ทุกปีกษัตริย์ต้องเสด็จเข้าไปในศาสนสถานแห่งนี้เพื่อทรงกระทำการบูชายันในเวลากลางคืน ภูเขาหลิงเจียโปโพนี้คงจะเป็นลิงคาบรรพตในศิลาจารึกนั่นเอง คือภูเขาซึ่งอยู่ใกล้กับวัดภูในเขตจำปาสักประเทศลาว คำว่าโพโตลิคงตรงกับพระทะเลสวน คือพระนามของพระอิศวรที่วัดภูหรือลิงคาบรรพตซึ่งจารึกเรียกว่าลิงคาปุระหรือลิงคาปุรี คำว่าพระทะเลสวนนี้มีปรากฏอยู่ในคัมภีร์ปุราณะของอินเดีย และมีมาตั้งแต่ราวคริสตศตวรรษที่สี่หรือห้าดังจะเห็นได้จากที่ประทับตาซึ่งค้นพบที่ดีกาใกล้กับเมืองอาลาฮาบัด ทางภาคเหนือของประเทศอินเดีย แต่ชาวเขมรก็ไม่อาจได้รับคำว่าพระทะเลสวนมาจากอินเดียโดยตรง ชาวเขมรได้ถวายนามพระทะเลสวนแด่เทพเจ้าประจำชาติของตนก็เพราะมีชัยชนะเหนือชาวจาม ศิลาจารึกในคริสตศตวรรษที่เจ็ดพบที่เมืองสมโบไพรกุกเรียกภูเขาลิงคบรรพตว่า ลิงคาทริ จารึกนี้กล่าวว่าศิวลึงดังกล่าวเป็นศิวลึงธรรมชาติที่เกิดขึ้นเองซึ่งแสดงโดยยอดของภูเขาแห่งนั้น ศาสตราจารย์ยอสเซเดได้กล่าวว่า บนภูเขาซึ่งอยู่ใกล้กับวัดภูนั้น มีแผ่นศิลาใหญ่ ซึ่งตรงกับคำนามภาษาจีนว่าหลิงและคำที่ชาวโปรตุเกสนำมาใช้เรียกเจดีย์ในปัจจุบัน มีผู้สันนิษฐานว่าพิธีบูชายัญบนยอดเขานั้นเป็นพิธีของชาวพื้นเมืองซึ่งศาสนาพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกายได้รับเข้าไว้ เทพเจ้าโพโตลิคงจะเป็นผีประจำภูเขา แต่ได้ไปรวมกับพระอิศวร เพราะตามความจริง พระอิศวรก็เป็นเจ้าแห่งภูเขา ประทับอยู่บนเขาไกรลาส เป็นที่นิยมนับถือของชาวอินเดียเหนือ ฉะนั้นจึงมีชื่อต่างๆเกี่ยวกับภูเขา เช่นศิรสะ และชายาของพระศิวะ ซึ่งแปลว่า ผู้นอกเหนือภูเขา หรือเจ้าแห่งภูเขา และชายาของพระศิวะเป็นลูกภูเขา คือนางบรรพตี หรือหิมวตี ธิดาแห่งหิมวัต ด้วยเหตุนี้ ในตอนกลางคริสตศตวรรษที่เจ็ดนี้เอง พระเจ้าจิตรเสนจึงใช้นามว่า คีริสะ สำหรับศิวลึง ซึ่งพระองค์ได้ประดิษฐานไว้เหนือเนินเขาหลายแห่ง เพื่อแสดงชัยชนะที่พระองค์ทรงมีต่อฟูนัน การที่พระอิศวรและพระอุมาทรงเกี่ยวข้องกับภูเขา อาจทำให้เกิดกิจพิธีบูชายัญ ลักษณะเช่นนี้ ซึ่งแสดงอยู่ในศิวลึง ศิวลึงหรือองค์กำเนิดของเพศชาย ซึ่งเป็นเครื่องหมายของความอุดมสมบูรณ์นี้ แสดงถึงอำนาจในการสร้างสรรค์ของพระอิศวร ศิวลึงนี้แทรกลงไปในพื้นดิน ซึ่งแสดงโดยฐานคือโยนี แต่นอกไปจากศิวลึงที่มนุษย์สร้างขึ้นแล้ว ยังมีศิวลึงธรรมชาติ ได้แก่แท่งหิน ซึ่งตั้งอยู่เหนือพื้นดิน หรือยอดภูเขาศิวลึงธรรมชาติ เหล่านี้แทรกลงไปในพื้นดินได้เอง ด้วยอำนาจแห่งการสร้างสรรค์ที่มีอยู่ จดหมายเหตุจีนสมัยราชวงศ์สุยได้กล่าวว่า การผสมกันระหว่างศาสนาพราหมณ์ ลัทธิไสยวนิกาย และความเชื่อถือของชนพื้นเมืองนั้น มีอยู่แล้วในเจนละ เครื่องมือในการผสมนี้คือกษัตริย์ ซึ่งทุกคนยอมยกหน้าที่ให้พระองค์ ทรงเป็นทั้งหัวหน้าชาวอินเดียและชาวพื้นเมือง พระองค์ทรงเป็นสัญลักษณ์ของการผสมทางเชื้อชาติด้วย เพราะเหตุว่าในบรรพบุรุษของพระองค์นั้น คงมีทั้งชาวอินเดียและชาวพื้นเมืองปนกันอยู่ กษัตริย์เจนละ ผู้เริ่มปราบฟูนัน คือพระเจ้าภววรมัน และพระเจ้าจิตรเสน ทรงนับถือศาสนาพราหมณ์ ลัทธิไสยวนิกาย พระเจ้าภววรมัน ทรงสร้างศิลาจารึกที่ปราสาทพนมบันทาย กล่าวถึงการประดิษฐานศิวลึง จารึกสมัยหลังกล่าวว่า พระองค์ทรงนับถือพระศิวะเป็นพิเศษ และได้ทรงสร้างศาสนสถาน ถวายพระอิศวร เจ้าชายจิตรเสน ทรงสร้างศิวลึงไว้ตามที่ต่างๆ หลายองค์ เมื่อขึ้นครองราชย์ ทรงพระนามว่ามเหนทรวรมัน พระองค์ได้ประดิษฐานศิวลึงไว้ตามเนินเขาหลายแห่ง เพื่อเป็นที่ระลึกในการที่ทรงมีชัยชนะเหนือฟูนัน ศิวลึงเหล่านี้ พระองค์ทรงถวายพระนามว่าคิริสะ นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงสร้างรูปโคนนทิ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์รูปสัตว์ของพระอิศวรด้วย ในขณะที่ศิวลึงค์ถูกสร้างขึ้นในระหว่างการลบพุ่งปราบปราม รูปโคนนทิก็สร้างขึ้นภายหลัง ศาสนาพราหมณ์ลัทธิไวษณพนิกายได้ปรากฏอยู่เช่นเดียวกัน ในรัชกาลของพระเจ้าภววรมัน จารึกรุ่นหลังซึ่งค้นพบที่แถวโรบังโรมาส กล่าวว่า ในคศห้าร้อยเก้าสิบแปด รัชกาลของพระเจ้าภววรมัน พระเจ้านรสิงหคุปตะ ผู้เป็นเจ้าประเทศราช ได้ทรงสร้างรูปพระกปิลวาสุเทพ พระเจ้าอีสานวรมันที่หนึ่ง ผู้เป็นโอรส และสืบต่อจากพระเจ้ามเหนทรวรมัน ทรงปราบปรามฟูนันอย่างราบคาบ พระองค์ทรงสร้างเมืองอีสานปุระขึ้นเป็นราชธานี ณ ที่นั้นได้ค้นพบจารึกหลายหลัก ซึ่งแสดงให้เห็นว่า ศาสนาพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกายกำลังแพร่หลาย และมีอิทธิพลใหม่ๆเข้ามาผสมด้วย เช่นจารึกที่สมโบไพรกุก คศหกร้อยยี่สิบเจ็ด กล่าวถึงนิกายปาสุปัตเป็นครั้งแรกในเขมรสมัยก่อนเมืองพระนคร นอกจากนี้ จารึกที่ปราสาทพนมบายัง ยังกล่าวสรรเสริญพระอิศวร ซึ่งเป็นหลักฐานครั้งแรกอย่างแน่นอน เกี่ยวกับศาสนาพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกาย ในเขมรสมัยก่อนเมืองพระนครด้วย อย่างไรก็ตาม ได้พบหลักฐานเกี่ยวกับลัทธิไวษณพนิกาย ในจารึกที่ปราสาทกุกพระโกศกล่าวถึงของถวายจากผู้รับใช้ของกษัตริย์ แก่กองทัพ และแด่เทวรูปพระนารายณ์ ซึ่งมีพระนามว่าจากติรถะสวามิน นามนี้เคยเป็นนามของวิษณุบาท ซึ่งเจ้าชายคุณวรมันแห่งฟูนันได้ทรงสร้างขึ้นที่ทับมอยในแหลมโคชินไชน่า ดังนั้นศาสตราจารย์ยอเซเดจึงสันนิษฐานว่า ณ ที่นี้หมายถึงว่าพระเจ้าอีสานวรมันที่หนึ่งทรงปราบปรามฟูนันได้อย่างราบคาบ ศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ลัทธิไวษณพนิกายดังกล่าวอยู่ภายใต้ความคุ้มครองของพระศิวะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าองค์สำคัญแห่งปราสาทสมโบไพรกุก ด้วยเหตุนี้ ณ ที่นี้จึงเป็นการผสมกันของศาสนาพราหมณ์สองนิกาย คือไสยวนิกายและไวษณพนิกาย จารึกอีกสามหลักได้แก่ จารึกวัดจักเร็ด คศหกร้อยยี่สิบหก จารึกอังภู และจารึกสมโบไพรกุก ได้กล่าวถึงการเคารพบูชาพระหริหระ หรือพระสังกระนารายณ์ด้วย พระเจ้าภววรมันที่สอง ผู้เป็นโอรสของพระเจ้าอีสานวรมันที่หนึ่ง ทรงขึ้นครองราชย์ต่อ จารึกส่วนใหญ่ในรัชกาลของพระองค์อยู่ในศาสนาพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกาย เช่นจารึกปราสาทพนมวิหาร คศหกร้อย สามสิบเก้า มีการสลักคำว่าไสวะซึ่งหมายถึงพราหมณ์ในนิกายปาสุปัตเป็นผู้บำเพ็ญตบะตามวิธีไสวะ อย่างไรก็ตามลัทธิไวษณพนิกายมีปรากฏในจารึกที่โพยาโหนกล่าวถึงการสร้างรูปพระวิษณุไตรโลกยสารจารึกหลักนี้ยังแสดงให้เห็นถึงการผสมกันเนื่องจากกล่าวถึงการสร้างศิวลึงค์รูปนางทุรคาและพระหริหระ พระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งขึ้นครองราชย์ประมาณคศหกร้อยห้าสิบเจ็ด ศาสนาพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกายยังคงแพร่หลาย พระองค์ทรงเอาพระทัยใส่แก่ศาสนสถานโบราณที่เขาพนมและลิงคบรรพตแต่ลัทธิไวษณพนิกายยังคงมีอยู่ซึ่งปรากฏในจารึกที่ปราสาทบาเสต จารึกอีกหลักหนึ่งซึ่งค้นพบที่ปราสาทภูมิเจริยกล่าวถึงการสร้างรูปพระกปิลวาสุเทพการเคารพบูชาพระหริหระ มีปรากฏอยู่ในจารึกที่วัดไพรเวียนและจารึกบาลาย นอกจากนี้จารึกในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งมีภาพสลักเป็นรูปพระอิศวรทรงโคนนทิอยู่ที่เบื้องล่างของจารึก เมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งสิ้นพระชนในคศหกร้อยแปดสิบเอ็ด เจนละเกิดจลาจลแบ่งเป็นเจนละบกและเจนละน้ำ เจนละน้ำยังแบ่งออกเป็นหลายแคว้น จารึกในระยะนี้กล่าวถึงศาสนาพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกายและไวษณพนิกายและบางครั้งก็มีการผสมกัน จารึกที่ปราสาทบารายตะวันตกคศเจ็ดร้อยสิบสามอยู่ในลัทธิไสยวนิกายและเป็นของพระนางชัยเทวีซึ่งเป็นมเหสีม่ายของพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่ง จารึกบทที่สองกล่าวว่า แม้พระนางจะต้องทรงทนทุกข์ทรมานเนื่องจากกรียุคแต่พระนางก็ยังคงทรงแบกน้ำหนักแห่งแผ่นดินอยู่ จารึกหลักเดียวกันพราหมณ์ผู้หนึ่งในลัทธิไสยวนิกาย มีนามว่าสักระสวามินและมาจากประเทศอินเดียภาคเหนือ ท่านผู้นี้ได้สมรสกับราชธิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งคือเจ้าหญิงโสภาชยา และได้ร่วมกันสร้างรูปพระอิศวร นามว่า ติปุราณะตะเกศวร จารึกอีกหลักหนึ่งที่โลเบิร์กสโรสคศเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด กล่าวถึงกษัตริย์ทรงพระนามว่าชัยวรมันที่หนึ่งและได้กล่าวถึงการผสมกันระหว่างลัทธิไสยวนิกายและไวษณพนิกายการที่พระเจ้าชัยวรมันที่สองได้เสด็จขึ้นครองราชย์และทรงตั้งราชอำนาจแห่งกษัตริย์เขมรสมัยเมืองพระนครขึ้นเมื่อคศแปดร้อยสองนับว่ามีความสำคัญอย่างใหญ่หลวงตั้งแต่สมัยนี้เริ่มมีการตั้งลัทธิเทวราชขึ้น จากจารึกรุ่นหลังคือจารึกสด็อกก๊อกธมคศหนึ่งพันห้ ห้าสิบสอง จุดประสงค์ของการตั้งลัทธิเทวราชเพื่อประกาศอิสรภาพต่อชวาและรวมดินแดนเขมรเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อประเทศกัมพูชาจะไม่ต้องขึ้นแก่ชวาอีกต่อไปและจะมีพระราชาอยู่แต่เพียงพระองค์เดียวคือพระจักรพรรดิ พิธีตั้งลัทธิเทวราชนี้กระทำตามคัมภีร์ในลัทธิตันตระสี่คัมภีร์ซึ่งจารึกสด็อกก๊อกธมเรียกว่าพักทั้งสี่ของพระตุมพุรุหมายถึงการที่กษัตริย์ทรงมีอำนาจครอบคลุมไปทั้งสี่ทิศนั่นเอง ลัทธิเทวราชกระทำให้กษัตริย์กลายเป็นสมมุติเทพพระองค์ทรงไม่ได้เป็นมนุษย์ธรรมดาแต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของพระอิศวร โดยศิวลึงค์ได้บรรจุพระองค์อันละเอียดอ่อนของกษัตริย์ไว้ภายใน ผู้รักษาศิวลึงค์นี้คือพราหมณ์ด้วยเหตุนั้นทั้งกษัตริย์ศิวลึงค์และพราหมณ์จึงกลายเป็นหน่วยเดียวกันแยกออกจากกันมิได้พิธีนี้ไม่ใช่ราชพิธีซึ่งเคยกระทำกันมาเหนือลิงคบรรพตซึ่งเป็นราชพิธีกษัตริย์ทรงกระทำเองและพราหมณ์ไม่ได้ร่วมพิธีด้วย สำหรับพิธีเทวราชนี้พราหมณ์เป็นผู้ประกอบพิธีด้วยเหตุนั้นลัทธิเทวราชจึงไม่ใช่แต่สนับสนุนพระราชอำนาจของกษัตริย์เท่านั้นแต่ยังสนับสนุนอำนาจของพวกพราหมณ์ด้วย ศาสนาพราหมณ์ยังเข้าไปมีบทบาทบางส่วนเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวเขมรสมัยก่อนเมืองพระนครกล่าวคือเชื่อว่ามือขวาบริสุทธิ์และมือซ้ายไม่บริสุทธิ์ชำระร่างกายทุกเช้าสีฟันด้วยเศษไม้ชิ้นเล็กๆนอกจากนี้ยังอ่านหรือท่องบทสวดมนต์จะชำระร่างกายอีกครั้งก่อนรับประทานอาหารเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วใช้ไม้จิ้มฟันและสวดมนต์อีกครั้งหนึ่ง สำหรับการปรงศพนั้นลูกหลานผู้ตายจะอดอาหารเป็นเวลาเจ็ดวันจะโกนศีรษะเพื่อเป็นเครื่องหมายของความเศร้าโศกและมีการล่ำไห้ด้วยเสียงอันดังระหว่างเคลื่อนขบวนศพมีการร้องเพลงและเล่นเครื่องดนตรีชนิดต่างๆทำการเผาศพบนเชิงตะกอนซึ่งประกอบด้วยไม้หอมทุกชนิด เถ้าถ่านนำมาใส่โกศทองหรือเงินนำไปทิ้งในน้ำลึกซึ่งเรียกว่าการลอยอังคารส่วนคนที่ยากจนใช้ผ้าอบทำด้วยดินเหนียวระบายสีต่างๆแต่บางคนพอใจที่จะทิ้งซากศพไว้ในภูเขาโดยให้สัตว์ป่ากินเป็นอาหาร นอกจากนี้ศาสนาพราหมณ์ยังเข้าไปมีบทบาทในด้านศิลปกรรมโดยเฉพาะประติมากรรมดังจะเห็นได้จากเขาพนมดานั้นเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเมืองนครบุรี ศาสนสถานแห่งนี้ได้รับการเคารพบูชาต่อกันลงมาเป็นเวลาหลายร้อยปีได้ค้นพบประติมากรรมสมัยก่อนเมืองพระนครซึ่งมีลักษณะหาได้ยากเจ็ดองค์ณสถานที่แห่งนี้ นอกจากนี้ยังค้นพบประติมากรรมสมัยเดียวกันณที่อื่นๆอีก เช่นรูปพระกฤษณะจากวัดเกาะ รูปพระนารายณ์จากปราสาทตวนไดบวน ปราสาทจงพิสัย และวัดกำปงหลวงที่เมืองนครบุรี ประติมากรรมเหล่านี้สลักเป็นรูปพระนารายณ์และพระอิศวรผสมกัน จะเห็นได้ว่าศิลปะเขมรสมัยก่อนเมืองพระนครได้รับอิทธิพลทางด้านศาสนาพราหมณ์จากอินเดียมาผสมผสานกับความเชื่อดั้งเดิมของชาวพื้นเมือง จึงสรุปได้ว่า ศาสนาพราหมณ์ในเขมรสมัยก่อนเมืองพระนครแบ่งได้สองนิกายคือลัทธิไสยวนิกาย นับถือพระอิศวรหรือการสร้างศิวลึงค์ไว้ตามเนินเขา อันแสดงสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ การสร้างรูปโคนนทิซึ่งเป็นสัตว์พาหนะของพระอิศวร และลัทธิไวษณพนิกาย นับถือพระนารายณ์ มีการสร้างศาสนสถานและรูปพระนารายณ์เพื่อเคารพบูชา เช่นเดียวกับลัทธิไสยวนิกาย รวมทั้งมีการนับถือบูชา พระหริหระ ซึ่งเป็นการผสมผสานกัน ระหว่างไสยวนิกาย และไวษณพนิกาย นอกจากนี้ ศาสนาพราหมณ์ยังเกี่ยวข้องด้านศิลปกรรม โดยเฉพาะการสร้างรูปสัญลักษณ์ แทนการเคารพบูชาพระอิศวรและพระนารายณ์ ซึ่งไว้ในที่สูง ยังแฝงไว้ด้วยวัฒนธรรมพื้นเมือง ซึ่งวัฒนธรรมลักษณะนี้อาจเป็นวัฒนธรรมที่ทั้งอินเดียและเขมรสมัยก่อนเมืองพระนครเหมือนกัน กล่าวคือ สร้างขึ้นเพื่อให้แผ่นดินเกิดความอุดมสมบูรณ์พูนสุขตลอดไป